นี่เป็นเลื่อยยนต์ ห้าพันสอง นะครับ สตาร์ทติดง่ายนะครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์แล้วลองสตาร์ทดู แต่เวลาที่เราเอาไปตัดไม้แล้วครับ อาการจะเหมือนในคลิปวิดีโอเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตัดไม่มีแรงนะครับ บางครั้งก็ดับเลยนะครับ ลองตัดดูนะครับ เห็นไหม บางทีก็ดับไปเลยนะครับ แล้วก็ ไม่เข้าครับ เนี่ยจะไม้เล็กไม้ใหญ่นะครับ อาการเหมือนกันครับ ตัวนี้ลูกค้าบอกว่าไปเปลี่ยนเสื้อลูกสูบ เปลี่ยนคาบูมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ผมเลยข้ามไป แล้วก็อาการมันคล้ายๆกับว่ามีอากาศรั่ว เราเคยผ่าแข้งดูนะครับ เห็นไหมเนี่ย ไอตัวปะเก็นเสื้อนะครับ มันขาดเปื่อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยมันเปื่อย ก็ขาดนะครับ ทำให้มีอากาศลอยรั่วอย่างเงี้ยเราก็ผ่านะครับ ผ่าแล้วก็ทำการเปลี่ยนปะเก็นชุดใหม่ครับ ล้างทำความสะอาดนะครับ แล้วก็วางปะเก็นเข้าไปนะครับ แล้วเป็นอาการเป็นแบบไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เนี่ยผมประกอบเสร็จแล้ว ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวไปลองตัดดูครับว่ามันจะหายไหม อาการนี้นะครับ ตามคลิปวิดีโอเลยครับ ให้ดูครับ ก็ในส่วนของใครที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ เครื่องติดตัวเปล่าติดง่ายนะครับ เร่งแรงมากครับ แต่พอไปเจอไม้จะตัดแล้วก็ดับ ดับหรือว่ามันมีแรงตัดนะครับ บางคนก็เปลี่ยนเสื้อสูบเปลี่ยนไอ้ต่างๆนานานะครับ ที่เรียบร้อยแล้วมันก็ยังไม่ติดเหมือนตัวนี้ครับ เปลี่ยนเสื้อสูบ เปลี่ยนคาบูนะครับ แต่ก็ยังไม่จบนะครับ เนี่ยก็ลองไล่กันดูนะครับ ปัญหาก็ตัวนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ประเก็นแข็งเครื่องขาดหรือรั่วนะครับถ้าเห็นว่าคลิปวิดีโอช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม